ถ้าเกิดว่า มันมีระบบการจัดการที่ดี และมีวิศวกรคุมงานที่ดีเนี่ยก็เชื่อว่า เขาจะจัดการระบบขยะได้ดี
เรามีนโยบายที่โปร่งใส ประชาชนเนี่ยสามารถเข้ามาตรวจสอบได้
คิดว่าไม่มีความเหมาะสมครับ เลยมีจุดมองว่า เราขอต่อสู้ว่าขอความชัดเจนกว่านี้
สวัสดีครับพบกับเรารายการ Think TV
นะครับ วันนี้ผมสมชาย
และผมนะครับสมหมายครับ
วันนี้ก็ต้องบอกกันว่าผมมี สกู๊ปพิเศษนะครับ ว่าในเรื่องที่โด่งดังในโซเชียล ลงหนังสือพิมพ์ ลงข่าวครับทีวีด้วยครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจโรงไฟฟ้าขยะ ครับ และกับที่ส่งผลต่อชุมชน ครับ ซึ่ง เป็นธุรกิจที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นธุรกิจที่สร้างความ เสียหายแก่สิ่งแวดล้อมและชุมชนโดยรอบครับ แต่ทางผู้บริหารของโรงไฟฟ้านั้น ก็ยังมายืนกรานว่า เขา
ไม่ใช่
มันไม่ใช่ครับ
ใช่คืองี้ครับคุณสมชายครับ ประเด็นที่สำคัญของเราเลยก็คือตอนนี้นะครับ ทางชาวบ้านนะครับเขากังวลเรื่องมลพิษที่จะเกิดขึ้นต่อชุมชนครับ เมื่อมีโรงขยะมาตั้งในชุมชนนะครับ แสดงว่ามันก็ต้องมีปริมาณขยะจำนวนมาก ที่จะมาอยู่ใกล้บริเวณชุมชนของเขา เขาจึงมีความกังวลในเรื่องของมลพิษที่จะเกิดขึ้น แต่ทางผู้ประกอบการเขาก็มีความมั่นใจในระบบการจัดการว่ามันไม่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับ เขาได้มีการจัดทำผลสำรวจของประชาชนของผู้ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ เขาก็มีการยืนยันแน่นอนครับว่ามันไม่ส่งผลกระทบต่อชุมชนแน่นอนครับ เรามาติดตามสกู๊ปข่าวของเรากันนะครับ
จากการสำรวจของกรมควบคุมมลพิษพบว่าทุกจังหวัดของไทยมีปัญหาวิกฤตเรื่องการจัดการกับขยะมูลฝอย โดยที่ 20 อันดับแรกที่มีปัญหาขยะมูลฝอยมากที่สุดได้แก่ สงขลา สมุทรปราการ กาญจนบุรี นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ราชบุรี เพชรบุรี แพร่ ปราจีนบุรี พระนครศรีอยุธยา ระนอง นครพนม ปัตตานี ฉะเชิงเทรา ร้อยเอ็ด ลพบุรี อ่างทอง และขอนแก่น ในขณะที่จังหวัดนนทบุรี ภูเก็ต และจังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นจังหวัดที่ไม่มีปัญหาวิกฤตด้านการจัดการกับขยะมูลฝอย ไม่มีปริมาณขยะสะสมภายในตัวจังหวัด ซึ่งมีความสอดคล้องกับทางนโยบายทางภาครัฐที่มีการผลักดันให้มีการแก้ไขปัญหาขยะสะสม มากกว่า 20 ล้านตัน เป็นวาระเร่งด่วนแห่งชาติ จึงทำให้มีการจัดตั้งโรงไฟฟ้าขยะ นำร่องขึ้นจำนวนทั้งสิ้น 15 แห่ง ภายในระยะเวลา 1 ปี เป็นเป้าหมายหลัก แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ยังมีเสียงคัดค้านต่อต้านจากทางชุมชนใกล้เคียง บริเวณที่จะทำการสร้างโรงไฟฟ้าขยะ เนื่องจากมีความกังวลถึงปัญหาทางด้านสภาพแวดล้อม รวมถึงปัญหาทางด้านสุขภาพของคนในชุมชน ซึ่งจะต้องมีการหารือกันต่อไปว่า จะมีความคืบหน้ามากน้อยเพียงใด
หลังจากที่เราได้ฟังสกู๊ปข่าวพิเศษไปแล้ว เรามาดูกันว่าประชาชนทั่วไปนั้นเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ ติดตามได้ในทีมข่าวภาคสนามเราครับ
เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ วันนี้เรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องโรงงานไฟฟ้าขยะกับชุมชน เราลองมาสอบถามความคิดเห็นจากนักศึกษาแล้วก็บุคลากรในมหาวิทยาลัยกันดีกว่าค่ะ ว่าเขามีความคิดเห็นในเรื่องนี้อย่างไรนะคะ
ก็ รัฐบาลควรจะมีการจัดการขยะที่เป็นระบบกว่านี้นะครับ ทุกวันนี้เราจัดการขยะกัน ไม่ค่อยจะได้คือขยะที่ควรจะรีไซเคิลก็เอาไปทิ้งกองรวมกับขยะสังคมประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ
ทำให้ปัญหาขยะเพิ่มมากขึ้น ครับ
แล้วก็ใช้ถุงพลาสติกให้ลดลง
ค่ะ
ให้น้อยลงแล้วก็ลดการใช้โฟม
ค่ะ แล้ว น้องแอมล่ะคะ
ไม่อย่างเศษอาหารใช่ไหมคะ กินข้าวให้หมดค่ะ จะได้ไม่ ทำให้แบบขยะเพิ่มขึ้น
มันขยะนี้อยู่ที่ตัวเราครับ คือแบบถ้าสมมุติเราเก็บไปทิ้งเอง แล้วก็ถ้าคนคิดเหมือนเราอ่ะมันก็จะสะอาดขึ้นครับ
มันก็ต้องช่วยกันเก็บแหละครับ มันก็ต้องเก็บของใครของมันอ่ะบางคนมันพูดยากนะ ถือมาแล้วอยู่ในมือแค่แก้วเดียวกินกาแฟแก้วเดียววางไหนแล้วก็ทิ้งไปเลย
ค่ะ
พูดง่ายๆมาแกล้งลืมนะครับ
ค่ะ
คนพวกนั้นเยอะ
ค่ะ
คนที่เก็บน้อย
ค่ะ
ค่ะอันที่หนึ่งนะคะ เราจะต้องให้ทุกคนมีจิตสำนึกในการที่เราจะต้องลดปริมาณขยะซึ่งเราผลิตในแต่ละวันเนาะนะคะ เราอาจจะต้องเลิกใช้ ถุงพลาสติกหรือว่าลดใช้น้อยลง เช่นเราไปเซเว่นเราก็บอกว่าไม่เอาถุงพลาสติกค่ะนะคะอันที่หนึ่งเราจะต้องมีจิตสำนึก
ทราบครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่ทราบเลยครับ
ทราบไหม
ไม่ทราบ
แอบทราบได้ไหม
อ่า ทราบ
ทราบคือไม่ที่นครปฐมเขามีข่าวว่าจะทำที่นครปฐมที่ว่าเอาบ่อมันจะทำใกล้กับบ่อขยะเอาขยะที่นครปฐมมาทำ
ค่ะ แล้วบ้านเราอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะ
ดูข่าวมาเหมือนกันนะครับผมว่ามันดีนะ
ค่ะ
ถ้า คัดแยกและเผาได้
ค่ะ
ทำลายได้
ครูก็ได้ยินมาอยู่นะ แต่ทีนี้มันจะมีปริมาณเท่าไหร่ไม่ทราบหมายถึงว่ากำลังผลิต ค่ะ
ก็ถ้าสมมุติว่าบ้านเราสร้างอยู่ก่อนแล้วใช่ไหมครับแล้วเขาจะมาตั้งก็ ไม่เห็นด้วยครับเพราะว่ามันจะทำให้สภาวะแวดล้อม แถวนั้นเสียหายครับมันจะทำให้ สภาวะแวดล้อมมันไม่น่าอยู่นะครับ
ค่ะ ก่อนเลยแล้วกัน
ไม่โอเคพี่
มันเป็นยังไงบ้างคะ
มันน่าจะมีผลกระทบต่อพวกระบบทางเดินหายใจของเรา
ค่ะแล้วน้องเคยได้ไปแถวๆนั้นไหม
เคยแว้นผ่านแถวนั้นเพราะว่า
แล้วเป็นไงบ้างสภาพแวดล้อม
กองขยะสูงมากเลยพี่เหม็นมากเลยแถวนั้น
ค่ะ โอเคไหมถ้าเป็นแบบเนี้ย
ไม่โอเคครับ มันก็ว่าภาวะแวดล้อมรอบข้าง การได้รับกลิ่นอะไรอย่างนี้ผมว่ามันไม่โอเคมันได้กลิ่นเหม็นขยะ
นี่อะคะ
ก็น่าจะไม่โอเคครับเพราะว่ากลิ่นแบบน่าจะแรงมาก
ค่ะ
ก็ไม่ว่าถ้ามันเป็นผลดีต่อส่วนรวมมันก็น่า
ค่ะ
ถ้ามันเป็นผลดีต่อส่วนรวมใครก็อยากให้ทำ <laughs> มีก็มีแค่เสียงส่วนน้อยที่จะต่อต้าน
ค่ะ
เสียงส่วนมากเขาเห็นดี เขาเห็น อะไรอ่ะ คือประโยชน์คุณประโยชน์ เขาก็ต้องยอม
ค่ะ
มีส่วนน้อยที่จะต่อต้าน เชื่อผมเถอะ
ค่ะ
<laughs> จริงๆทุกคนก็คิดอย่างนี้
โรงงานไฟฟ้าขยะใช่ไหมคะ จริงๆแล้วการที่จะตั้งโรงงานไม่ว่าจะเป็นโรงงานไฟฟ้าขยะหรือโรงงานอะไรก็ตามมันไม่ควรจะอยู่ในพื้นที่ชุมชนเนาะ นะคะ มันเป็นเรื่องที่ดีนะในการที่จะเอา ขยะมาทำเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็ผลิตไฟฟ้าได้ครูเห็นด้วยกับตรงนี้ แต่การที่เราจะตั้งโรงงานก็ควรจะต้องถามคนในชุมชนดูก่อนซิว่าเขา โอเคไหมกับสิ่งที่จะสร้างนะคะ มันดีที่จะทำแต่ควรจะต้องถามคนในชุมชนดูก่อน ถ้าถามตัวครูเองครูก็คงจะรู้สึก จะดีเหรอ มันก็จะต้องมีบ่อขยะบ่อเบ้อเริ่มใช่ไหมนะคะ ในการที่จะผลิตไฟฟ้าได้ในปริมาณซึ่งเราทำได้นะคะ อันที่หนึ่งต้องถามชุมชน และชุมชนครูคงจะแบบไม่มั้งมีที่มั่งที่อื่นไหมคะ
ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือความคิดเห็นของนักศึกษาและบุคลากรในมหาวิทยาลัยนะคะ ซึ่งแต่ละคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป แล้วท่านผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นในเรื่องนี้กัน อย่างไรบ้าง
ครับตอนนี้เข้ามาสู่ช่วงท้ายรายการ THINK TV แล้วนะครับ ก็อยากจะประสานงานไปทางผู้ที่เกี่ยวข้องและผู้มีอำนาจหน้าที่ในส่วนนี้นะครับ เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างโรงไฟฟ้าขยะกับชุมชนนะครับ เพื่อหาข้อยุติต่างๆ ที่เกิดขึ้นระหว่างโรงไฟฟ้ากับชุมชนนะครับ
ก็ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ ทางรายการ THINK TV ของเรานะครับ ก็จะขอเป็นส่วนหนึ่งในการติดตามความขัดแย้งของระหว่างโรงไฟฟ้ากับทางชุมชนนะครับ ก็เพื่อที่ช่วยกันหาแนวทางแก้ปัญหาของทั้งสองฝ่ายนะครับ ให้สามารถมีการตกลง หรือมีการปรับความเข้าใจกันนะครับ ก็ตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการ THINK TV ของเราแล้วนะครับ ผมนะครับสมหมายนะครับกับ
สมชายครับ
ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการ THINK TV ของเรานะครับ วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ